สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ไป ดาดทางนี้มานะครับ <laughs> ทางนี้ก็เอาอีกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้ไปจอดเฮ็ดสีใหม่นะครับ พอดีเมื่อเช้าไปคุยกับช่างแล้วนะครับ เรื่องสิเอารถไปจอดเฮ็ดสีใหม่เปลี่ยนสีทั้งคันนะครับ เปลี่ยนสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับว่าเฮ็ดสีใหม่ร้านนี้สิเฮ็ดออกมา รูปแบบใดนะครับ นี่นะครับ
ก็ขูดย่านมันฟองขึ้นอีก
เอาแมนอยู่ครับ
เพราะว่าขัดก็มองมันอันบ่ได้อันขูดออก
ครับ ตัวนี้เฮ็ดสีอันนั่นก็ได้นะครับเฮ็ดสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมึงนะ
โอ้ตัวมองดำๆ
ครับมองดำๆนะครับ มีแต่ตะแกรงนี่เป็นสีเก้ามัน
แม่น
ผมว่ามันเป็นตางามแม่ผมเบิ่งเทียบใส่อันนี้นะ
ก็สิงามอยู่
แม่น
สีเดียวกันกับรถ
เออเนี่ยครับ ตัวดำเนี่ยเฮ็ดสีเดียวกันกับรถแต่ตัวนี้เฮ็ดเป็นสีดำคือเก่าสินะ
ตัวนั้นมันดำอยู่แล้ว
แม่นครับ ผมว่ามันสิงาม งามขึ้นจังนึง ครับ ได้ขุดลอกสีเนาะ พุ่นละบ่ไปนหยังยามใดก็ได้ดอกผมบ่ <laughs> ครับ ตัวนี้แกะออกเลยได้ครับเนี่ย นะครับ แกะออกเลย แกะออกผมซิบ่ใส่แล้วนะเฮ็ดเป็นพื้นสีเดียวกับรถเลย ตัวนี้แกะออกรถ
เออ
ครับเนี่ยกับซุ้มเจ้าแสครับ แกะออกรถ
สิได้หาลอกมองมันนั่นนั่นแหละมองมัน
ครับ
มันขูดออกมันสิได้ขัดคนขัดอย่างย่างดีพุ่นแหละ
ครับ เนี่ยที่ครับ เบิ่งหอยมันพองเนี่ยเนาะแสดงว่าเขาอันนั้นเฮ็ดให้เฮาบ่ดีเด้เนี่ยลุงมน
นี่ก็สิได้ขัดออกจนมันเลี่ยมพุ่นละเนี่ย
ครับ ครับครับ
คันเฮาเฮ็ดบ่อันนั้นมันก็สิพองขึ้น
พองคือเก่าติครับครับครับ
ตุ่มมันพองอยู่อันเป็นตุ่มขึ้นเป็นอันนี้พองขึ้นมันก็สิได้ขูดออก
ครับ
มันใส่สีพื้นแข็งเร็ว
เนี่ยเนาะสมพอเบิ่งเห็นเป็นรอยรูเลยเนี่ยเนาะ
สีพื้นแข็งเร็วแล้วก็มีสีโป้แดงเพราะว่าอยู่นี่บ่ใส่เลยสีโป้แดงชุดนี้
อ๋อมันเฮ็ดให้อันนี่บ่ครับ
เออเนี่ยเฮ็ดให้มันลอก
อ๋อ
มันพองเนี่ยมันเป็นตุ่มเป็นตุ่มเนี่ย
ครับ
ที่แรกมันบ่มีได้เนี่ยมันก็ขัดมาเรียบๆนี่แหละแล้วก็พ่นพื้นไป
อ๋อ
แล้วบัดนี้มันก็เป็นด่างขึ้นมานี่ก็เป็นตุ่มขึ้นมา
ขนาดเฮาขูดออกแล้วดิเนี่ยมันยังเป็นตุ่มขึ้นมาทีหลัง
ครับ
นี่เขาขัดก็สิได้ขัดออกหมดที่แดง
อ๋อครับครับครับเอาเลยครับนำรถ
ๆมันสีพื้นแห้งเร็วมันราคาถูกแล้วมันแล้วเร็ว
อ๋อ
มันบ่ได้หาคือ
ครับ
คือพ่นแล้วก็ โป้แดงได้แล้วก็ขัดพ่นพื้นได้พร้อมมื้อนี้นะ
ครับ อ๋อ
ขูดออกมัน
ถ้าแม่นั่นสีพื้น 2K แห่งค่านี่มันก็ต้องพ่นพื้นมื้อนี้มื้ออื่นก็ได้พ่นอีกสินะ
ครับครับอ๋อ
ใช้เวลาก็สั่น
ครับครับครับ เออบันไดมันพ่นสีดำให้ผมเลยนะสีดำจะได้ก็ได้ดอก บันได <laughs> ที่ถอดออก โอ้นี่ก็เคาะขึ้นแล้วต้นน่ะบ่ครับ อ๋อครับครับ
ตรงนั้น
ครับ
ตรงนั้นมันจะได้ลอกสีก็สีได้เคาะ
ครับครับ
เคาะไล่มันคือเก่า
ครับครับ